เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 152 มีความเป็นไปได้นี่ ดังนั้นบ่าวจึงคิดว่า หรือเราจะยังไม่แตะต้องชายาคนใหม่สำหรับข้อเสนอของแม่นางอู นับว่าลองพิจารณาดูได้ จับตัวนางมาก่อน เตรียมไว้เผื่อใช้งาน ท่านเจ้าแคว้นคิดว่าวิธีนี้เป็นอย่างไร อู่ซือเฉียนคาดไม่ถึงว่าขันทีใหญ่ซึ่งเป็นคนโปรดของท่านเจ้าแคว้นจะพูดจาไปในทิศทางเดียวกับนาง มีคำพูดนี้ของเขา แผนการของนางก็ถือว่าสมบูรณ์ เป็นจริงดังคาด เจ้าแคว้นจินอูครุ่นคิดอย่างหนัก จากนั้นก็ตะโกนเรียก ใครก็ได้เข้ามาที่ กงกงที่เฝ้าด้านนอกห้องหนังสือรีบผลักประตูเข้ามาทันที บอกอัครมหาเสนาบดีอูทั่ว ให้เขารีบติดต่ออี้ฉือเนี่ย บอกให้เข้ามาพบข้า พะยะค่ะ ได้ยินเจ้าแคว้นจินอูออกคำสั่งนี้ อู่ซือเฉียนที่ก้มหน้าอยู่ก็แอบยิ้มที่มุมปาก วันต่อมาช่วงเวลาใกล้บ่าย อัครมหาเสนาบดีอูทัว นำตัวอี้ฉือเนี่ยเดินเข้ามาอย่างไม่เร่งรีบ ภายในใจของอี้ฉือเนี่ยเต็มไปด้วยความสงสัย แม้เขาและแคว้นจินอูจะแอบสร้างความสัมพันธ์ลับระหว่างแคว้นต่อกัน แต่ในเวลานี้เขาเองก็คาดเดาไม่ได้เช่นกัน ว่าเพราะเหตุใดเจ้าแคว้นจินอูจึงรีบร้อนเรียกตนให้มาหา หลังทำความเคารพและนั่งลง เขาจึงถามออกไปโดยตรง เจ้าแคว้นจินอูเองก็ไม่คิดจะอ้อมค้อม ข้าได้ยินมาว่าชายาของโม่จิงอี้ตกอยู่ในมือท่าน อี้ฉือเนี่ยรู้สึกตกใจ ไม่เข้าใจว่าเหตุใดเรื่องนี้ถึงเข้าหูเจ้าแคว้นจินอูได้ ลังเลอยู่ครู่ใหญ่ถึงพยักหน้ารับ พะยะค่ะ ส่งคนมาให้ข้า นี่ไม่ทราบว่าเพราะเหตุใดท่านเจ้าแคว้นจึงอยากจะได้ตัวพระชายาอี้ ข้ามีเหตุที่ต้องใช้นาง เจ้าแคว้นจินอูเอ่ยคำนี้ออกมา แสดงให้เห็นว่าไม่อยากจะอธิบายกับเขาอย่างไม่ต้องสงสัย ท่านเจ้าแคว้น ข้าขอเอ่ยโดยไม่ปิดบัง ความสามารถในการรักษาของพระชายาอี้นั้นเก่งกาจกว่าผู้ใด ท่านอาจารย์ตั้งใจที่จะรับนางมาเป็นกองกำลังเพื่อใช้งานนานแล้ว ครั้งนี้ข้าจับตัวนางไปก็เพื่อผลประโยชน์ของท่านอาจารย์ ที่จริงเขาคาดหวังว่ามู่อิงซีจะสามารถรั้งตัวอี้ฉือหงไว้ได้ ขอเพียงความสัมพันธ์ของทั้งสองยิ่งสนิทสนมกัน เมื่อเรื่องราวลอยเข้าหูหัวหน้าและองค์หญิง จะต้องทำให้หัวหน้าโกรธอย่างแน่นอน เจ้าแคว้นจินอูหัวเราะเยาะหยัน ท่านอาจารย์ของท่านมิใช่ว่าสนิทกับศิษย์น้องของท่านมากกว่าหรือ เขาในฐานะหมอผี ในวันหน้าไม่แน่ว่าอาจไม่ถ่ายทอดวิชาให้ท่าน แล้วท่านมีความจำเป็นใดที่จะต้องทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อทำให้เขาชื่นชอบ ยิ่งไปกว่านั้น ความสามารถในการรักษาของพระชายาอี้ก็เก่งกาจกว่าผู้ใด ท่านส่งตัวนางให้กับท่านอาจารย์ ตำแหน่งของท่านมิใช่ว่าจะยิ่งอันตรายหรือ ได้ยินมาว่าหัวหน้าเผ่าของท่านกำลังหาลูกเขย เขาให้ความสำคัญกับศิษย์น้องของท่าน หากให้ศิษย์น้องท่านกลายเป็นเขยคนโปรดของหัวหน้าเผ่า แล้วท่านจะยังมีที่ยืนอยู่ในชนเผ่าอีกหรือ ตอนนี้ผู้ที่ช่วยท่านได้มีเพียงข้า ในจุดนี้มิใช่ว่าท่านรู้ดีตั้งนานแล้วหรือ มิเช่นนั้น หลายปีมานี้ท่านเองก็คงไม่หักหลังเผ่า แอบสร้างความสัมพันธ์ลับกับแคว้นจินอู อี้ฉือเนี่ย ทางที่ดีท่านควรจะให้ความร่วมมือกับข้า ข้าจะพยายามอย่างสุดความสามารถที่จะช่วยให้ท่านได้กลายเป็นลูกเขยคนโปรดของหัวหน้าเผ่าของพวกท่าน วีฉือเนี่ยแอบขบเคี้ยวเขียวฟัน น้ำเสียงของเจ้าแคว้นจินอู แฝงไปด้วยการเหยียดหยาม อีกทั้งไม่ได้ยอมรับตัวเขาด้วยความจริงใจ มองเห็นเขาเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่ง เรื่องนี้เขาเข้าใจนานแล้ว แต่เขากลับถูกพูดแทงใจดำประโยคแล้วประโยคเล่า เจ้าแคว้นจินอูพูดไม่ผิด หากเขาต้องการจะปีนขึ้นไป เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ ที่ทำได้ก็มีเพียงแค่ร่วมมือกับแคว้นจินอู ความอดทนของข้ามีขีดจำกัด ข้าให้เวลาท่านคิดทบทวน1 วัน หากคิดอยากร่วมมือกันต่อไป พรุ่งนี้เวลาบ่ายให้นำตัวคนส่งให้กับอัครมหาเสนาบดีอูทัว ท่านเจ้าแคว้น ไม่ต้องคิดแล้ว ข้าจะมอบคนให้ท่าน พวกเราร่วมมือกันมานานหลายปี ขอเพียงท่านเจ้าแคว้นต้องการสิ่งใด อี้ฉือยินดีให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ อี้ฉือเนี่ยไม่สบสายตา แต่ในน้ำเสียงยังคงแสดงออกว่าจริงใจ เป็นเช่นนี้ย่อมดีที่สุด ได้ยินว่าอีก2 เดือนจะเป็นวันที่หัวหน้าเผ่าพวกท่านจะแต่งลูกเขยเข้าตระกูล เมื่อถึงเวลานั้นข้าจะให้คนช่วยท่านอย่างสุดความสามารถแน่ ขอบคุณท่านเจ้าแคว้น วี่ฉือเนี่ยยกมือขึ้นคำนับ เพียงแค่เขาได้เป็นเขยของหัวหน้าเผ่า ก็จะไม่ต้องยืมจมูกของผู้อื่นมาหายใจอย่างเช่นตอนนี้แล้ว เจ้าแคว้นจินอูเองก็จะไม่ใช้สีหน้ามองเขาราวกับบ่าวรับใช้เช่นนี้ มู่อิงซีมีความสามารถในการมองอนาคตของผู้อื่น แต่กลับไม่เคยมองเห็นเส้นทางชีวิตของตนเอง ชะตาชีวิตของเธอถูกคนอื่นบงการอีกครั้ง ในตอนแรกเธอคิดว่าจะถูกพาไปพบอาจารย์ของอี้สือหง หมอผีที่มีความสามารถในการรักษาและรู้เรื่องยาพิษไม่ด้อยไปกว่าตน เธออยากรู้จักมานานแล้ว น่าเสียดาย เมื่อฟ้าสว่าง เธอไม่ได้ถูกพาตัวไปยังชนเผ่าทิศเหนือ กลับถูกพาตัวตรงไปยังทิศตะวันออกเฉียงใต้ ขณะที่เธอนึกขึ้นได้ว่ามีอะไรไม่ชอบมาพากล รถม้าก็เดินทางมา1 วันแล้ว รถม้าหยุดจอดลงที่หน้าประตูเมือง หลังมู่อิงซีถูกเรียกลงจากรถม้า เมื่อเงยหน้าขึ้น ก็สังเกตเห็นตัวอักษรใหญ่3ตัวด้านบนประตูเมือง เมืองอูกู เธอรู้สึกไม่สบายใจ กำลังจะถามเหล่าหมัวมัวที่ติดตามมา กลับเห็นนางขมวดคิ้วขึ้นมาเช่นเดียวกัน ส่งคนมาให้พวกเรา พวกเจ้าไปได้ ทหารที่รออยู่ตรงประตูเมือง ออกคำสั่งเสียงแข็งอย่างไม่สบอารมณ์ กับเหล่าหมัวมัวและองครักษ์กลุ่มหนึ่งที่ติดตามรถม้ามา ด้วยน้ำเสียงแปลกแปร่ง เหล่าหมัวมัวและคนบังคับรถม้าเอ่ย2-3ประโยค ไม่นานก็เดินกลับมา นายท่านสั่งให้ข้าอยู่ต่อเพื่อเฝ้าคน ทหารที่เฝ้าอยู่นอกเมืองไม่มีความเห็นอีก เร่งให้คนอื่นรีบจากไป มู่อิงซียังไม่ทันจะได้ถามความเป็นไปเป็นมา เพราะตรงหน้ามีเรื่องที่ทำให้เธอต้องตกตะลึงมากกว่า ทั้งบนประตูเมืองไปจนถึงเมืองด้านในและด้านนอก ต่างมีทหารเฝ้าระวังอย่างแน่นหนา เธอยืนอยู่ที่เดิม เมื่อมองออกไปผ่านดวงตาที่ระแวดระวังของเหล่าทหาร เห็นเพียงเลือดเต็มทั่วผืนดินผืนฟ้า เต็มไปด้วยการเข่นฆ่า ซากศพเกลื่อนกลาด เธอรู้สึกเพียงว่าโลกกำลังหมุนวนไปมา เมืองแห่งนี้อีกไม่นานจะกลายเป็นผืนดินที่เจิ่งนองไปด้วยเลือด เหตุใดเธอจึงถูกนำมากักขังไว้ที่นี่ วีฉือเนี่ยบอกว่าจะพาเธอไปพบกับอาจารย์ของเขามิใช่หรือ เธอหลับตาลง ไม่อยากเห็นภาพเลือดที่นองเต็มไปหมดอีก อี้ฉือเนี่ยเล่า ข้าต้องการพบเขา มู่อิงซีมองไปยังเหล่าหมัวมัวด้วยสายตาเยือกเย็น นี่เป็นครั้งแรกที่เธอแสดงสีหน้าเย็นชาใส่อีกฝ่าย ท่านจะไม่ได้พบเขาอีกแล้ว เขาให้ข้าขังท่านไว้ที่นี่ และส่งตัวให้กับแม่ทัพ ไปเถอะ เหล่าหมัวมัวเมินเฉยต่อความเย็นชาของนาง กล่าวกับนางด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมเช่นเดิม มู่อิงซีถูกขังอยู่ในห้องที่ทั้งมืดทั้งเล็กแห่งหนึ่ง อาหารทั้งสามมื้อล้วนเป็นเหล่าหมัวมัวที่นำมาส่งให้ นอกจากนางแล้วก็ไม่มีผู้ใดย่างกรายเข้ามาในห้องนี้ เธอเองยังไม่เคยพบแม่ทัพเฝ้าเมืองที่ว่านั่น ในคืนนั้นเธอเรียกเหล่าหมัวมัวเอาไว้ ในขณะที่นางกำลังเก็บถ้วยตะเกียบและกำลังจะออกไป เธอกดเสียงให้เบาลงพลางกล่าว ท่านยอมที่จะสละชีวิตให้เจ้านาย ชั่วขณะนั้นเหล่าหมัวมัวไม่รู้จะตอบสนองอย่างไร นิ่งไปสักพักจึงตอบ ข้าเพียงแค่ทำหน้าที่ที่เจ้านายมอบหมายให้สำเร็จ ถ้าหากข้าบอกท่านว่า หากท่านอยู่เมืองนี้ต่อไป ท่านจะต้องตายแน่ ท่านจะยังอยู่หรือไม่ มู่อิงซีมองนาง มองเห็นจุดจบชีวิตของนางจากดวงตานางแล้ว ไปเถอะ ภายใน2 วันนี้ รีบไปจากเมืองนี้ ให้คนที่อยู่ด้านนอกส่งอาหารมาให้ข้าก็พอ ท่านกำลังตั้งครรภ์ ข้าเกรงว่าจะไม่คุ้นชินกับอาหารที่พวกเขาส่งมาให้ อีกทั้งเป็นตัวข้าเองที่เลือกจะอยู่ต่อ ตอนนี้แม้อยากจะไป ก็ออกจากเมืองไปไม่ได้แล้ว เหล่าหมัวมัวทิ้งไม่กี่ประโยคเหล่านี้ไว้ และไม่ได้สนใจสายตาประหลาดใจของเธออีก เดินออกจากห้องมืดไป โดยไม่หันหน้ากลับมามอง มู่อิงซีอ้าปากค้างด้วยความตกใจ คาดไม่ถึงว่าเหล่าหมัวมัวจะรู้ว่าเธอกำลังตั้งครรภ์ เป็นอี้จือเนี่ยบอกนางหรือ หลายวันมานี้อาหารที่นางส่งมา ล้วนเป็นอาหารที่มีรสชาติค่อนข้างจืด และเป็นอาหารบำรุง เหมาะสำหรับให้คนกำลังตั้งครรภ์กิน ที่แท้ก็เป็นเหล่าหมัวมัวที่ตั้งใจเตรียมไว้ให้เธอ วันรุ่งขึ้นในยามเช้าตรู่ เหล่าหมัวมัวเดินถือกล่องอาหารเข้ามาในห้องมืดเล็กตามปกติ นางจุดเทียนที่อยู่ในห้อง จากนั้นก็หันหลังให้กับประตู นำเอาอาหารที่อยู่ในกล่องออกมาวางทีละอย่าง ก่อนหน้านี้หากนางจัดเรียงอาหารเสร็จ ก็จะถอยไปยืนอยู่ด้านข้างอย่างนิ่งสงบ ทว่าครั้งนี้นางยังคงยืนขวางอยู่ตรงนั้นไม่ขยับมู่อิงซีกำลังรู้สึกว่าผิดปกติ ก็เห็นนางใช้สายตาส่งสัญญาณให้กับตนเอง โดยการมองไปยังกล่องอาหาร มู่อิงซีรู้สึกตัว ก้มหน้าลงมองกล่องอาหาร แต่ก็ไม่มีอะไรผิดแปลก เธอจึงรีบเปิดผ้าที่อยู่ชั้นล่างสุดออกอย่างรวดเร็ว เพียงแค่มองเธอก็รู้สึกตกใจมาก รีบหยิบเอาถุงยา กุญแจหนึ่งดอก และกระดาษแผนที่แผ่นที่อยู่ใต้ผ้าฝ้ายมาเก็บไว้กับตัว โดยยัดเข้าไปใต้ปลายกระบอกแขนเสื้อ เมื่อเงยหน้าขึ้นก็เห็นเหล่าหมัวมัวขยับปากบอก กล้ามเนื้ออ่อนแรง พระชายาอี้ รีบกินเข้า น้ำเสียงที่เหล่าหมัวมัวใช้ยังคงเย็นชา เอ่ยปากเร่งคล้ายอดรนทนไม่ไหว มู่อิงซีก้มหน้าลงผุยข้าว ภายในใจมีคำถามมากมายผ่านเข้ามา เธอคิดอยากถาม แต่ก็รู้ดีว่าด้านนอกประตูมีคนเฝ้าอยู่ เธอถามอะไรไม่ได้ เหตุใดเหล่าหมัวมัวจึงต้องช่วยเธอ สิ่งของเหล่านี้นางเอามาจากที่ใด หนีไปคืนนี้ ในตอนที่เหล่าหมัวมัวเก็บถ้วยและตะเกียบ ก็เขียนสี่คำนี้ลงบนมือเธอ รอให้เหล่าหมัวมัวออกไปแล้ว มู่อิงซีจึงหลบไปอยู่บนเตียง อาศัยความสว่างเล็กน้อยของแสงเทียน เพื่อเปิดดูแผนที่ เป็นแผนที่เส้นทางที่ใช้ผงถ่านเขียนไว้อย่างบางเบา แต่สามารถมองออกถึงความลำบากที่เหล่าหมัวมัวทำให้ เธอมองดูโซ่เหล็กบนข้อมือ หยิบเอากุญแจที่เหล่าหมัวมัวทิ้งไว้ให้ขึ้นมา เมื่อดอกกุญแจเสียบเข้าไปในรูกุญแจ หมุนคลายออกเบาๆ ก็สามารถปลดล็อกออกได้ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นกุญแจของโซ่เหล็กจริงๆ ดังนั้นเหล่าหมัวมัวคิดอยากช่วยนางให้หนีออกไปจริงหรือ เห็นกันอยู่ว่าพวกนางเป็นศัตรูกัน แต่ตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะมาคลี่คลายปัญหา เมืองแห่งนี้อีกไม่นานจะนองเลือด เธอต้องรีบหนีไป หลังจากที่มู่อิงซีนิ่งสงบแล้ว ก็เริ่มดูตำแหน่งที่ตนเองอยู่ในเวลานี้บนกระดาษแผนที่ ศึกษาดูเส้นทางหลบหนีแล้วจดจำไว้ในใจ จากนั้นก็เผาทำลายแผ่นกระดาษแผนที่ทิ้ง นำถุงยาซ่อนไว้ในร่างกายด้วยความระมัดระวัง ในคืนนั้นเหล่าหมัวมัวปรากฏตัว พร้อมกับกล่องอาหารภายนอกห้องมืดเล็กอีกครั้ง คนเฝ้าเปิดประตูให้นาง ขณะที่นางก้าวเท้าเดินเข้าไปในห้อง ก็กระแอมใส่มู่อิงซีเบาๆ ในตอนที่นางมองมานั้น ก็ส่งสัญญาณทางสายตา แล้วยกเก้าอี้ที่วางอยู่ข้างประตูขึ้น ก่อนจะฟาดลงไปอย่างแรงมู่อิงซีพุ่งตรงเข้าไปอย่างรวดเร็วราวสายฟ้า ขณะที่คนเฝ้าประตูอีกคนไม่ทันระวังตัว เธอก็ยกมือขึ้นฟาดลงไปตรงจุดอ่อนของสมองเขาแรงๆ เห็นดวงตาทั้งสองข้างของเขาปิดลง พวกนางสองคนร่วมแรงกัน ทำให้คนเฝ้าประตูทั้งสองสลบ แล้วลากเข้าไปในห้องมืด พระชายาอี้ ท่านรีบไปเถอะ หนีออกไปตามแผนที่ที่ข้าวาดให้ท่าน เหล่าหมัวมัวบอกเสียงเบา แล้วเดินออกไปนอกประตูเรือน ท่าทางเช่นนั้น ราวกับจะไม่ออกไปพร้อมกับเธอ ไปพร้อมข้า มู่อิงซีไม่อธิบายอะไร ดึงตัวเหล่าหมัวมัวออกไปข้างนอกพร้อมกัน ทว่าเหล่าหมัวมัวสะบัดมือเธอออก ท่านรีบไป ด้านนอกเรือนยังมีทหารเฝ้ายาม ตรงนั้นมีพุ่มไม้เตี้ย ใช้โอกาสตอนที่พวกเขาไม่เห็น รีบปีนกำแพงออกไป ข้าอายุมากขนาดนี้ ปีนกำแพงไม่ไหว อีกสักพักข้าจะออกไปทางประตูใหญ่ ไม่ได้ มู่อิงซีไม่สามารถทนเห็นนางเดินเข้าสู่ความตายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังออกจากห้องมืด เมื่อมองเห็นเรือนนี้กับภาพเหตุการณ์ในอนาคต ล้วนเป็นภาพเหตุการณ์เดียวกัน หากนางไม่ไปกับเธอ ชีวิตของเหล่าหมัวมัวจะต้องจบสิ้นอยู่ที่นี่ รีบไปเถอะ หากยังไม่ไปก็จะไม่ทันแล้ว ถ้าถูกพบเข้า พวกเขาจะต้องระแวดระวังมากขึ้นไปอีก ท่านจะไม่มีโอกาสหนีอีก เหล่าหมัวมัวผลักเธอไปยังมุมกำแพง ภายในใจมู่อิงซีเกิดความร้อนรน เธอเองก็เข้าใจดีว่า หากยังรั้งรอต่อไป คงไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง เธอขบฟันแน่น กล่าวกับนาง ข้าจะปีนกำแพงออกไป ส่วนท่านถือกล่องอาหารเดินออกจากประตูใหญ่ ข้าจะรอท่านอยู่ด้านนอก หากท่านไม่มา ข้าจะไม่ไป รีบไป หลังออกไปแล้วจะต้องไปหาคุณชายอี้ชือหง อี้ชือหงหรือ มู่อิงซีประหลาดใจ ที่แท้เหล่าหมัวมัวผู้นี้เป็นคนที่อี้ชือหงส่งมา ความจริงแล้วในตอนนี้ไม่มีเวลาให้มู่อิงซีคิดมากมาย เธอยืนอยู่บนกำแพงที่สูงหลายเมตร ลูบที่หน้าท้องของตน กระซิบในใจ ลูกแม่ เจ้าต้องอดทน เธอปีนขึ้นไปบนต้นไม้ พลิกตัวขึ้นไปบนกำแพงอย่างคล่องแคล่ว เท้าเพิ่งแตะลงพื้น ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงรีบร้อนของฝีเท้าที่กำลังเดินมาทางเรือนนี้ อีกทั้งยังสนทนากันอย่างร้อนใจ กองกำลังทหารของแคว้นเป่ยโม่ล้อมไว้หมดแล้ว เมืองนี้กำลังจะล่มสลาย คนที่ถูกส่งไปเมืองหลักยังไม่ปรากฏตัว ตอนนี้หวังเพียงจะสามารถใช้ประโยชน์จากคนที่ถูกขัง ความหวังเพียงหนึ่งเดียว มีดีกว่าไม่มี นายพลให้พาตัวประกันไปยังประตูเมือง พวกเราทำตามก็พอ สำเนียงที่พวกเขาใช้คือสำเนียงแคว้นจินอู มู่อิงซีฟังไม่เข้าใจทั้งหมด แต่เมื่อก่อนเคยอ่านตำราการรักษาของแคว้นจินอู ที่เกี่ยวกับแมลงเซี่ยฉง โม่จิงอี้อ่านให้เธอฟังหลายเล่ม ประกอบกับพรสวรรค์ด้านภาษาของเธอนั้นดีมาก กระทั่งคาดเดาก็ยังถูกต้อง ตัวประกันหรือ กองกำลังทหารแคว้นเป่ยโม่บุกล้อม เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า เพราะเหตุใดตัวเองจึงถูกขังไว้ที่นี่ ที่แท้นายพลของเมืองอูกูต้องการใช้เธอเป็นตัวประกัน เพื่อข่มขู่แคว้นเป่ยโม่ ดังนั้นภาพเหตุการณ์นองเลือดที่เธอมองเห็นจากดวงตาของทหารที่เฝ้าเมือง เป็นเพราะถูกกองกำลังของทหารแคว้นเป่ยโม่บุกรุก หรือว่าผู้ที่นำทัพจะเป็นโม่จิงอี้ ตอนนี้เธอยังมีค่าพอที่จะเป็นตัวประกันอีกหรือ ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบ อี้ฉือเนี่ยหลอกลวงเธอ เห็นได้ชัดว่าเขาเคยบอกว่าจะพาเธอไปพบอาจารย์ของเขา ไม่มีทางจะเอาเธอมาใช้เป็นตัวประกัน มู่อิงซีขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน สาปแช่งอี้ฉือเนี่ยอยู่ในใจหลายครั้ง ตอนนี้ควรจะทำเช่นไร ทหารเฝ้ายามเหล่านั้นช่างมาไม่ถูกเวลา เหล่าหมัวมัวที่อยู่ในเรือนออกมาไม่ได้แล้ว เมื่อพวกเขาเข้าไปในเรือน ก็จะพบว่าเธอได้หนีไปแล้ว หากเธอทิ้งเหล่าหมัวมัวไว้แล้วหนีไปคนเดียว ก็เท่ากับเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เหล่าหมัวมัวต้องตาย แล้วเธอจะสบายใจได้อย่างไร เสียงประตูเรือนถูกเปิดออก เหล่าหมัวมัวสังเกตเห็นว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงหยิบกล่องอาหารแล้วถอยหลังออกไป แต่ไม่ทันแล้ว ซือเหย่ผู้เป็นหัวหน้ากวาดตามองภายในเรือนแวบหนึ่ง เห็นว่าคนที่เฝ้าห้องมืดเล็กไม่รู้หายไปไหน และยังมองเห็นเหล่าหมัวมัวยืนตัวสั่น จึงยกมือขึ้น ให้สัญญาณทหารที่อยู่ทางด้านหลังเข้าไปตรวจสอบภายในห้อง หลังจากทหารเข้าไปแล้วก็วิ่งออกมาอย่างรวดเร็ว ซือเหย่เกิดเรื่องแล้วขอรับ ตัวประกันหายไป คนที่เฝ้าอยู่สองคนก็ถูกตีจนสลบอยู่ในห้อง อะไรนะ ซือเหย่รู้สึกตกใจ องครักษ์ที่อยู่ด้านข้างพลันนึกขึ้นได้ในทันที ดาบยาวในมือชี้ไปยังเหล่าหมัวมัว นางอยู่ที่ใด แข้งขาของเหล่าหมัวมัวสั่นเทา นางส่ายหน้า ไม่รู้ ตอนข้าน้อยมาส่งอาหาร ก็เป็นเช่นนี้แล้ว ข้าน้อยเองก็ไม่รู้ว่าเกิดเรื่องอะไรขึ้น โกหก ให้คนไปตรวจสอบทั่วทั้งเรือนใหญ่และทั่วทั้งเมือง นางยังหนีไปได้ไม่ไกลอย่างแน่นอน ฆ่านางบ่าวเจ้าเล่ห์ผู้นี้ซะ ซือเหย่ระเบิดโทสะออกคำสั่งด้วยความโกรธ ดาบยาวที่อยู่ในมือองครักษ์กำลังจะฟาดลงไป ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงร้องห้ามดังมาจากบนกำแพง ช้าก่อน โม่อิงซียืนอยู่บนกำแพง ท่ามกลางสายลมราตรี เธอร้องตะโกนจากตำแหน่งที่สูงกว่าไปยังกลุ่มคนพวกนั้นที่ยืนอยู่ตรงประตูเรือน ข้าอยู่ที่นี่ ยังไม่ได้ไปไหน ปล่อยนางไป ทุกอย่างไม่เกี่ยวข้องกับนาง รีบหนีไป ไม่คุ้มที่จะแลก เหล่าหมัวมัวหันหน้ากลับไปมองนางที่หนีไปแล้วแต่ยังกลับมา ในดวงตาแสดงออกถึงความร้อนใจ ทั้งยังมีความผิดหวังอยู่เล็กน้อย หนีไปงั้นหรือ ฝันไปเถอะ ซือเหย่หัวเราะเยียบเย็น ตะโกนสั่งทหารที่อยู่ทางด้านหลัง จับนางไว้ พาตัวไปที่ประตูเมือง รีบไป เหล่าหมัวมัวใช้ร่างที่อวบอ้วนของตนโผเข้าไปขวางทางทหารเหล่านั้นที่พุ่งไปยังมู่อิงซี กอดพวกเขาไว้แน่น ยับยั้งการเคลื่อนตัวของพวกเขา ไม่นะ มู่อิงซีเข้ามาห้ามไว้ไม่ทัน มองดูดาบยาวที่อยู่ในมือของทหาร เสียบเข้าไปในแผ่นหลังของเหล่าหมัวมัวด้วยความหวาดกลัว เธอไม่สนใจสิ่งใดแล้ว จับต้นไม้เตี้ยกระโดดลงไป แล้ววิ่งไปทางเหล่าหมัวมัว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ